มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วง
อร่อยชิมอิ่ม
อร่อยชิมอิ่มแปร่ โอ้ยพูดถึงของกินไม่ได้เลยน้องหนิง
ค่ะ
เจหิวแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์อาหารของยิ่งเจริญนะคะเขาบอกว่าเปิดตลอด
หิวมาก
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรน่าทานอะไรอร่อยอร่อยกันบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวมินจะพาท่านผู้ชมไปเลยค่ะ อันนี้ก็ข้าวมันไก่มีเป็ดย่างด้วย
อ่า
นะ ยังไม่หมดนะ
แต่ว่าเจ๊จะพาหนิงไปทานร้านไหน
เพราะว่าเจแอบสืบมาว่าร้านเนี้ยเขาจะมีข้าวไก่ข้าว
ข้าวหน้าไก่
ใช่
กรอบนอกนุ่มใน
ข้าวหน้าไก่ หนังก็ไม่รู้ว่ากรอบนอกนุ่มในกรอบในนุ่มนอกหรือว่านุ่มทั้งในทั้งนอกหรือว่าแข็งกรอบทั้งนอกทั้งในอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เออแล้วก็จะมีแบบตามตามร้านนี้นะคะตามหานี้ก็จะมีหลาย ๆ ร้าน อืม
นะคะ
เยอะเลย เยอะเลย
ค่ะ
นะคะ มีโจ๊กด้วยนะท่านผู้ชมผัดทงผัดไทยเลือกเอาได้เลย
ค่ะ
เอาล่ะยังไม่จบเราไปนั่งในห้องแอร์กันดีกว่าหนิงแต่ก่อนจะไปแวะไปสั่งข้าว
ไปสั่งข้าวไป
นะ
ข้าวมันไก่ยิ่งเจริญก็อยู่ในตลาดยิ่งเจริญเนี่ยแหละครับ อยู่ภายในศูนย์อาหารของตลาดยิ่งเจริญเลยครับ ได้ข่าวมาว่าร้านนี้เขาอร่อยจริง ๆ นะ
โอเคเจอแล้วใช่ไหมร้านนี้
น้ำซุปก็หอมไก่ก็นุ่มข้าวหอมกรุ่นออกมาจากหม้อเลย
นี่แหละหนิงร้านนี้นั่นเอง เจ๊พามาแล้ว
เอา ถ้าหิวแล้วก็ไปชิมกันครับ
นี่พี่เขาบอกว่ามีข้าวมันไก่
นี่ก็คือ
เมนูเมนู
เมนูนั่นเอง
ก็คือมีข้าวมันไก่เบตงข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มทอดมีกันเลย
อืม
นะเลือกได้
หนิงกำตังมาแล้ว
แต่ เดค่ะน้องหนิง
เจ๊อย่ากินหมดตังนี่นะ
ข้าวหน้าไก่ หนิงเธอคิดว่ามันจะพอไหมล่ะ
<laughs> นี่เขามีบอกเลยนะว่าไก่เบตงอร่อยอย่างไร
อ่ะเขาบอกว่า
มีสามประการนั่นเอง
หนังจะกรอบไม่เหนียว
ใช่ เนื้อแน่นนุ่ม
เนื้อแน่นนุ่ม
กระดูกเคี่ยวน้ำแกงจะได้ความอร่อยเป็นพิเศษนะคะ
ต้องชิมแล้วแหละท่านผู้ชมเพราะว่าทนไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม โอเค รู้เรื่อง
โอเคค่ะเราสั่งกันเลยดีกว่า น้องหนิงเอาอะไรข้าวมันไก่ทอด
นิ่งขอข้าวมันไก่ทอด
อ่าข้าวมันไก่ทอดหนึ่งค่ะแล้วก็
เจ๊อย่าสั่งเยอะนะตังมีเท่านี้
ข้าวหน้าไก่หนึ่ง แล้วก็ข้าวมันไก่เบตงด้วยอ่าผู้หญิงสองคนนะแต่ทานสามจาน
<laughs> มี อ่า ใช่ ตังพอไหม
พอ ระหว่างนี้นะคะท่านผู้ชมไปดูได้ไปดูได้เลยด้านในนะคะ ว่าพี่เขาแบบว่ามีการทำยังไงนะคะกรรมวิธีต่างๆเรามากันสองคนเราจะถือกันไหวไหมคะน้องหนิง
ไหวสิคะ
เราต้องไหวนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงถึกและบึกบึนอ่ะ อ่าอันนี้ของน้องหนิงราดน้ำจิ้มเลยไหม
เอาเอามาเอานี่เดี๋ยวหนูใส่ถ้วยไป
หรือแยกหรือแยกไปอ่าท่านผู้ชมคะดูจากหน้าตาแล้วนี่ ข้าวมันไก่ทอดของน้องหนิงนะ อ่ะ ยังไม่หมดเราก็ยัง
ไก่ทานให้อร่อยต้องทานกับน้ำจิ้มฮ่องกงที่เป็น
ค่ะ
เห็นไหมคะ
อ่าพี่เขาแนะนำเราว่าถ้าจะทานข้าวมันไก่เบตงจะต้องทานกับน้ำจิ้มฮ่องกง
อืม อืม
น้ำจิ้มฮ่องกงนี้มันประกอบไปด้วยอะไรคะ
อ่าที่หลักๆก็คือมีสองอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะมีขิงกับต้นหอม
อ๋อ
อืมคือซอยซอยให้แบบละเอียดแล้วก็
ผสมกันแค่นี้เลย
ปรุงด้วยไหมคะ
ปรุงด้วย
ปรุงรสแต่ว่าพี่อาจจะไม่บอกเราว่าปรุงอะไรบ้าง
อ๋อ ไม่บอกสูตรเดี๋ยวเราไปชิมแล้วเราก็จะได้รู้
เดี๋ยวชิมก่อนแล้วจะบอกว่าใส่อะไรแต่อาจจะบอกไม่ถูกนะ
อืม โอเค
<laughs> โอเคค่ะ
ชอบขิง เดี๋ยวเราลองกินข้าวก่อนดีกว่า
นี่นะคะช่างภาพฉันขอ present นิดนึง ข้าวหน้าไก่ เขาบอกว่าที่นี่เออข้าวหน้าไก่ก็อร่อยอะไรเงี้ยเราต้องมาลองกันว่าข้าวหน้าไก่อร่อยไหม หิวแล้วสิหิวแล้วสิฉันรู้นะนั่นไง
อันนี้แล้วหนิงจะชิมแล้วเนี่ย
อ่ะมาที่หนิงก่อน
อืม
เป็นยังไงข้าวมันข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ทอด อืม อร่อยมาก
มันเป็นยังไงไก่นุ่มกับนุ่มในกรอบนอกอย่างนี้หนังกรอบๆเพราะว่านางชอบกินหนังไก่มาก
ทอดอร่อยมาก อืม อืมใช่
มาท่านผู้ชมแล้วตัวเม็ดข้าวล่ะน้องหนิงเน่มาถึง
อ่ะเจ๊ลอง
ของเธอทอดใช่ไหมของฉันต้ม แต่ว่าที่เจชอบก็คือนี่เจชอบทานแบบนี้ น้ำจิ้มแบบนี้โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องลองน้ำจิ้มฮ่องกงก่อนนะเพราะคุณพี่เขาบอกว่าถ้าข้าวมันไก่เบตงต้องทานกับน้ำจิ้มฮ่องกงโดยที่มีขิงซอยนะคะกับต้นหอมซอยแต่ว่าเครื่องปรุงอะไรนั้นพี่เขาไม่บอกเราต้องมาชิมรสชาติกันว่าเฮ้ย
อ่ะ
รสชาติมันปรุงด้วยอะไรอะไรเงี้ย
อืมเจ๊อันนี้มี
เออรสชาติเป็นแนวไหน
น้ำเปล่าตาตลาดยิ่งเจริญด้วย
นะนำมานำเสนอเรานี่ท่านผู้ชมคะเห็นไหมเดี๋ยวมินจะทานให้ดูนะ อืม อยากพูดเลยอ่ะอยากพูดเลย
อืม อร่อยไหม
น้ำจิ้มเนี่ยรสชาติแบบว่า ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดจนเกินไปแล้วก็ รสชาติจะหอมหอมขิง หอมต้นหอมอย่างเงี้ยแล้วก็มีความมันนิดๆเหมือนพี่ก็จะไปคั่วกับน้ำมันอ่อนๆน้อยๆนะแล้วก็พอทานกับข้าวมันแล้วเนี่ยมันก็เข้ากันนะมันก็เป็นสูตรอีกอีกสูตรหนึ่งที่แบบแปลกไปเพราะว่าเราไม่เคยทานน้ำจิ้มแบบนี้อืม
อืม
แล้วตัวของไก่
น้ำซุปก็อร่อย อืม
ตัวของไก่เนี่ยเหนียว
ค่ะ
เหนียวแต่ว่าไม่ใช่เหนียวแบบเคี้ยวไม่ออกนะ
ค่ะ
เหนียวแบบอร่อยอ่ะท่านผู้ชมเหนียวแบบให้เราลุ้นว่าเรากัดเข้าไปแล้วอ่ะ จะกัดออกไหมเออแบบเหนียวแต่ว่าโอเคอ่ะเนื้อแบบว่าโอเคมาก
อ่า อ่า
แล้วน้องหญิงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทานของตัวเองหมด
ค่ะ ค่ะ
นี่ มา
อันนี้คือข้าวอะไรนะคะ
ข้าวหน้าไก่จ้ะ
ข้าวหน้าไก่
อืมคือข้างบนนี้นะคะเป็นไก่ที่ผ่านกรรมวิธีการปรุงรสมาแล้วแล้วก็มีน้ำราดเบาๆพร้อมกุนเชียง
อืม เขาจะมี และมีพริกหยวกด้วยนะ
ใช่
มีมีพริกด้วย
แต่คราวนี้ เจ๊ขอชิมหนิงชิมได้นะ
อ่ะ ชิมด้วย
คืออย่างนี้ อยากทราบไงท่านผู้ชมว่าเป็นยังไงว่ารสชาติแบบโอ้ย เราจะทานอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืมอร่อยมาก
ฉันไม่คิดฉันไม่หยุดอ่ะ
อร่อยมาก
กุนเชียงด้วยท่านผู้ชมคือแล้วแต่คนชอบนะ
เจ๊เอาจริงนะยังไม่เคยกินข้าวแบบนี้เลยอ่ะอร่อยมากอ่ะ
อืม ท่านผู้ชมคะหลังจากที่แอบแวบไปเช็ดปากมาเพราะว่าเราชิมให้ดูไปแล้วยังไงเดี๋ยวมิ้นกับหนิงเนี่ยต้องขอตัวรับประทาน
อืม อนุญาต ค่ะ
ของอร่อยก่อนแต่อย่าลืมนะคะมาตลาดสดยิ่งเจริญเนี่ยไม่ได้มีแค่ของสดของคาวของหวานเท่านั้นก็ยังมีแบบว่าเสื้อผ้า
ใช
ของใช้ต่างๆนะรวมถึง
่ อืม
ธนาคารที่เปิดให้บริการ
ถ้าช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็แวะทานข้าวที่นี่อย่าลืม
อืม ใช่แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ให้เลือกแค่ข้าวมันไก่นะแต่วันนี้หนิงอยากทานเจ๊ก็เลยพาหนิงมานะคะก็ยังมีอย่างอื่นให้เราเลือกอีกนะทั้งข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะผัดทงผัดไทยมาได้มาเลือกได้นะแต่ว่าสำหรับช่วงนี้นะคะมิ้นกับหนิงต้องขอตัว
ใช่ ไปอิ่มแป้กันก่อน
ไปเสริมไปเสริมพลังเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีภารกิจ
เอาละสิครับดูจากสถานการณ์แล้วหนูมิ้นคงจะเตรียมตัวโดนลงโทษแล้วล่ะครับคราวนี้ ทำใจให้ดีๆนะครับหนูมิ้น คราวนี้หนูหนิงคงไม่ยอมปล่อยให้หนูมิ้นหนีไปง่ายๆนะครับ
เอาละค่ะหนิงจะมาสรุปการแข่งขันแล้วหนิงต้องรีบนิดนึง
ใครชนะนะเจ๊ชนะ
หนิงชนะค่ะ ไม่ชนะเทปที่แล้วไง แม่เทปที่แล้วแต่เทปเนี้ย
ลงโทษก็ลงโทษลงโทษอะไร
เทปนี้หนิงขอจัดเต็มจัดหนักจากการ
อะไรเธอจะลงโทษอะไร
จากการที่อัดอั้นมาสามเทป
คือเจ๊ก็เห็นว่าหนิงแพ้ตลอดไงเจ๊เลยสงสาร
นะคะ อันนี้เลยเจ๊อ่ะเจ๊พูดต่อไป
เจ๊สงสารหนิงเจ๊ก็เลยแบบเออให้น้องชนะบ้างอย่างเงี้ย
อืม อ่ะเดี๋ยวหนิงให้พี่โปรดิวเซอร์ช่วยหนิงเทดีกว่านะเพราะมันจะได้แบบว่าเต็มมือหนิงนะเออ
เพราะว่าหนิงอัดอั้นใช่ไหมหนิงอัดอั้นมากใช่ไหม
โอเค พร้อมยังคะ
เจ๊โอเค
แล้วหนิงจะร้องเพลงให้เจ๊เต้นด้วยนะโอเคไหม
ได้ร้องมาเลยอืม
หนึ่งสองสาม
แล้วก็โดนจนได้ เมื่อไรจะถูกใจพี่ เมื่อไรจะเปิดใจบ้าง เมื่อไรจะมีสักครั้งที่เป็นอย่างใจ ไม่มีความดีความชอบไม่เกี่ยว
อันนี้ค่ะเจ๊
เต็มเต็มเลยครับเต็มเต็มเลยแป้งเต็มหน้าเลยครับ
ขอ ไม่ใช่ของเราเมื่อกี้นะคะเป็นช่างเถอะคนงามใช่ไหมพอเจ๊อย่าสะบัด
หนูมิ้นโดนชุบแป้งทอดแล้ว
แล้วกัน
แต่นี่มันกลางป้ายรถเมล์กันเลยนะครับไม่อายนะครับเนี่ย
แล้วจะเข้าตาฉันไหม
ลืมตาซิได้ไหมจะได้เต้นจะได้ดูผู้คน
ฉันกลัวว่าลืมแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปในตาฉัน
เจ๊ไม่ต้องกลัว แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมยัง
คุณผู้ชมค่ะ คือว่ามิ้นใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
อ่ะ อ่ะถ่ายรูปไว้ให้ด้วยนะคะ
แต่ว่าบทลงโทษก็ยังไม่หมดครับเชิญชมต่อกันครับ
อ่ะดีจะลองแค่นี้เหรอช่างเถอะคนงามเข้าไปตามตามวาสนา
ช่างเธอคน งามขอปล่อยตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา ควันตามองหน้า ทำเมิน ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญพี่จนคนไร้เงินเดินย่ำตอกน้องบอกว่าโซ
สะใจแล้วอยู่เทปนะสะใจเธอแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค แต่ว่ามันหมดเวลาแล้วนะน้องหนิงวันนี้
อืม ค่ะ เจ๊สวยอ่ะ
เจ๊เป็นฉันเธอคนงามเอาล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงเราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปทั้งสภาพแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมค่ะติดตามชมรายการ Let's go นะคะ รายการที่จะพาคุณตลอนไปทุกทิศ
เที่ยวไปทุกที่
ในกรุงเทพสามารถติดตามชมเราสองคนได้นะคะ ทางช่อง Bangkok ที วี
ในเครือเจริญเคเบิลทีวีค่ะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้นะคะมินแล้วก็น้องหนิงก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่างเถอะคนงามขอไปตามตามวาสนา
ช่างเธอคน งามขอปล่อยตามตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา ควันตามองหน้าทำเมิน